มันถึงวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ไงฮะผู้บัญชาสั่งคำสั่งผู้บัญชาคือพรจากสวรรค์ใช่ไหมฮะพอพรจากสวรรค์แล้วอ้าวแล้วที่ผมต้องทำตามกฎหมายนี่แหละเคยมี
ใช่
ค่ะ
ตำรวจมาเล่าให้ฟังว่าไปจับบ่อนพนันหน่อยยังไม่ทันเข้าถึงโรงพักนายบอกเฮ้ยมันกลับไปคืนเขาอ้าวต้องขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปส่งคืนเอาของกลางไปคืน
เออ
การมันเป็นงานพลเรือนมันเป็นบทบาทหน้าที่นะผมก็ย้ำเคยพูดหลายครั้งแล้ว
อืม อืม
ตำรวจมันเป็นฟังก์ชันนะฮะ
อืม อืม
ตำรวจไม่ได้หมายถึงตำรวจแห่งชาติอย่างเดียว
เออ
นะฮะตำรวจเป็นบทบาทหน้าที่เป็นฟังก์ชันเพราะฉะนั้นข้าราชการหลายกระทรวงทบวงกรมเนี่ยที่เขาทำหน้าที่แบบตำรวจก็เยอะแยะนะฮะ
อืม
คือตรวจจับกุมผู้ทำผิดกฎหมายป่าไม้ประมงเจ้าทางใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ถือเป็นตำรวจด้วยกันทั้งสิ้น
เออ
ตำรวจสภาก็ไม่สังกัดตำรวจแห่งชาตินะฮะ
เออใช่ใช่ฮะใช่
ตำรวจศาลก็เป็นของเขา
เออ
ศาล เพราะฉะนั้นคำว่าตำรวจมันมีอยู่แล้วทุกกระทรวงทบวงกรมและมันเป็นงานพลเรือนแต่ตำรวจแห่งชาติเนี่ยมาจากองค์กรแบบทหาร
อืม อืม อืม
มีระบบการบังคับบัญชาวัฒนธรรมการปกครองวินัยแบบทหาร
อืม
ซึ่งมันขัดต่องานในฐานะเจ้าพนักงานยุติธรรม
อืม
มันถึงวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ไงฮะผู้บัญชาสั่ง คำสั่งผู้บัญชาคือพรจากสวรรค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
พอพรจากสวรรค์แล้วอ้าวแล้วที่ผมต้องทำตามกฎหมายนี่ล่ะ
อืม
อืม
เออใช่
ถูกไหมฮะเคยมีตำรวจมาเล่าให้ฟังว่าไปจับบ่อนพนันหน่อยยังไม่ทันเข้าถึงโรงพักนายบอกเฮ้ยมันกลับไปคืนเขาอ้าวต้องขี่มอเตอร์ไซค์เอาไปส่งคืนเอาของ
ค่ะ
เออ
กลางไปคืน
เออ
เพราะคำสั่งจากพรจากสวรรค์ไงฮะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่แล้วแต่จริง
เพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเขาลงโทษจับผิด
เออ
ผมไม่สั้นฟันไม่ขาวรองเท้าไม่มัน
เออเออ
นะ
แต่จริงเนี่ย
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะต้องทำตำรวจให้เป็นพลเรือนครับแต่ของเราเนี่ยอย่างวันนี้ยังมีการประชุมผบ.เหล่าทัพอยู่เลยแล้วก็มีตำรวจไปนั่งด้วยท่านบรรณวิทย์
ใช่ เออ เออผมก็งงๆอ่ะเออ
แต่เป็นอะไรกับเขาเนี่ยกองทัพกับคุณเป็นกองทัพเหรอ
เออสมัยก่อนไม่มีนะครับสมัยก่อนไม่มี
ก็เมื่อก่อนเป็นกรมตำรวจไงเป็นกรมตำรวจเขาก็ไม่ไปประชุม
เออ เออ แล้ว
มันมีคนอุตริไปแยกตำรวจออกมาเหมือนกับโอ้โหอลังการเลยท่านบรรณวิทย์เมื่อก่อนเป็นอธิบดีกรมตำรวจมันดูต่ำต้อยด้อยค่าหรือไงก็ไม่รู้
เออ ใช่ครับ อุ้ยดูเต้ดีนะครับไปเป็นปลัดมหาดไทยหลายท่านนะครับไปมีชื่อท่านเป็นเรือตำรวจน้ำก็มีอ่ะเออ
ใช่ แต่เป็นอธิบดีกรมตำรวจมันก็ดูดีใช่ไหมฮะมันก็เหมือนอธิบดีกรมหนึ่งในกระทรวงมหาดไทย
เออแล้วไปเป็นปลัดมหาดไทยก็มีเออ เออแล้วเนี่ยฮะ
นะฮะ กระทรวงรักษาความสงบเรียบร้อยนี่พอมีคนอุตริออกไปแยกเป็นตำรวจแห่งชาติเนี่ยตอนนี้อลังการใหญ่เลย
อ่า อืมใช่ฮะ
นะครับทำไม
อืม
ครับ
กองทัพบกไม่มีกองทัพบกแห่งชาตินะท่านบรรณวิทย์
เออเออ เออ
นะ
เออ
มันมีคนแบบบ้าอำนาจนะฮะไปทำให้มันโอ้แห่งช่วงแห่งชาติ
ใช่ เออ เออ
อืม
จริงๆนะเนี่ย
ใช่ไหมฮะกองทัพเรือไม่แห่งชาตินะฮะ
เออใช่กองทัพเรือก็ไม่เห็นมีแห่งชาติเลยเออ
ก็มัน ก็ประเทศไทยมันก็มีกองทัพเรือกองทัพเดียวนะ
เออใช่ฮะ เฮ้
หรือถ้าตำรวจแห่งชาติดีก็เพิ่มเติมแก้ไขกฎหมายให้เป็นกองทัพเรือแห่งชาติอีกจะได้เหมือนกันดีไหม
เออดีนะดีนะ กองทัพไทยแห่งชาติ
มันจะได้บ้าๆบอๆไปกันใหญ่เลย
เออ แต่ก่อนผมไม่เคยเห็นจริงๆครับท่านวิรุธตอนผมเป็นนักเรียนในเรือนะครับย้อนไปเยอะเลยก็ปรากฏว่ามีการฆ่ากันตายนักเรียนในเรือไปเที่ยวแล้วฆ่ากันตายเขาก็จับมาหมดผมก็โดนจับไปด้วยเพราะว่าเพื่อนตายก็จับไป ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาสอบเองเลยนะครับท่านน่ารักมากให้เกียรติท่านถือกระดาษมาแผ่นหนึ่งดินสอมาอันหนึ่งท่านเดินขาเก๋ๆขาโค้งๆจะจำชื่อท่านแม่นเลยในชีวิตท่านชื่อพลตำรวจโทต่อศักดิ์ชื่อเดียวกันเนี่ยยมนาค ท่านถือมาอันหนึ่ง
ครับ
เราก็ไม่กลัวเลยเอ้ยลูกเดี๋ยว เราถามเองนะเอานั่งนั่งนั่งใจเย็นๆเดี๋ยวก็เอามาอันเดียวฮะแล้วก็เขียนอันมันเกิดยังไงมันเกิดยังไงยังไงยังไงจบอ่ะ เรียกตำรวจที่อยู่ในโรงพักพกปืนด้วยพกวิทยุด้วยแล้วก็ไม่รู้พกอะไรด้วยไม่รู้พกกระดานชนวนด้วยไม่รู้เต็มเลยเรียกมายืนตรงตัวตั้งเลยอ่ะปล่อยเด็กนักเรียนเรือเขากลับไปโรงเรียนเอารถไปส่งด้วยนะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเขาอยู่ในกลุ่มถูกฆ่ากันตายแล้วจับมาไหมเนี่ย ไม่ต้องตอบเดี๋ยวเขากลับแล้วก็ตอบผมตอนพูดกับเราน่ารักมากเลยพอพูดกับลูกน้องเล่นอย่างนี้เลยเอารถไปส่งอีกด้วย ถึงจำชื่อท่านแม่นเลยครับเอารถไปส่งเรียนในเรือโดนฆ่ากันตายซอยหลังสวนเนี่ย
ครับ
ไปส่งนายเขาน่ารักมากเลย
ครับ
ไม่ได้นั่นอะไรเลยอ่ะ ถือกระดาษมาแบบกระดาษแผ่นหนึ่งดีสออันหนึ่งเราไม่ค่อยกลัวนะครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้กลัวมากเลยผมไปโรงพักผมก็กลัวนะครับท่านวิรุธผมกลัวปืนมันลั่นมาโดนผมโอ้โหมันพกกันเต็มไปหมด
ใช่ครับ
โอ้
ตำรวจไทยนี่น่ากลัวครับพกปืนกันมั่วไปหมดไม่ได้เข้าเวรมีหน้าที่ก็พกปืนนอกเครื่องแบบก็พกปืนไปกินเหล้าก็พกปืนเที่ยวผับเที่ยวบาร์
เออ เออ เออเออ เออ
นะฮะพกกันมั่วไปหมดนะครับแล้วก็ใช้อำนาจก็มั่ว
เออ
ไปตรวจไปค้นขอตรวจขอค้นรถเขานี่มันไม่มีอำนาจนะฮะถ้ามันไม่มีเหตุ
อืม อืม
ไม่พบการทำผิดกฎหมายไปเรียกให้รถอยู่ได้ยังไงท่านบรรณวิทย์
เออใช่ครับ
ทุกวันนี้มันเรียกกันทุกวันนี้
ค่ะ
เออ
อืม
แม่จริง
น้องจะไปไหนถามนู่นถามนี่อ้างป้องกันจะจำคุณมีอำนาจอะไรไปถามเขาอะ
เออใช่ใช่
อืม
ใช่
ฮะ สุดท้ายขออะไรนะแม่
ครับ
น้องมีไลน์ไหม
เออ <laughs>
คุณบรรณวิทย์คะที่บอกว่าคนสูงอายุเนี่ยลุกก็ปวดนั่งก็ปวดกินก้านตองแล้วหายอันนี้โมหรือเปล่า
อันนี้นะครับบอกคุณเบนเลยไม่ได้โม้คนสูงอายุเนี่ยนั่งโอย
อืม ใช่ปวด
ลุก โอยเพราะมันปวดแล้วทำไมก้านตองมันแน่มาจากไหนเพราะในผักก้านตองมีสารต่อต้านความ
อืม
เหนื่อยล้า